หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวัสดีครับ คลุกเคล้ากันครับผม อืม แซ่บมากครับผมอร่อยอย่างมากมายมหาศาล สุดยอด ใครสนใจครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งโคราชสุดไร่พี่โมด เจ้าแรกของโคราชครับผมห่อละยี่สิบห้าบาท แซ่บมากเลยรอบเมื่อกี้ผมเห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งธรรมดา รอบนี้ผม ทำเป็นต้มยำครับผม ยิ่งสะใจยิ่งถูกใจอยู่แล้วครับผมสายต้มยำนี่ สองห่อบอกเลยครับจุก กากหมูแบบสะใจชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มีหมูสับครับที่เด็ดกับปลาหมึก อืม ลูกชิ้นปลา เขาก็ต้มยำสุดๆอยู่แล้วครับ จุ้ง จะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อครับผม หนึ่งซองทำได้สามเมนูครับก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโคราชแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโคราชนะครับ เป็นรสนี้แล้วไม่ต้องใส่พริกเผาพริกหยังเพิ่มเลยแต่ผมใส่พริกพิเศษผมสิบเอ็ดซอส แล้วก็ ผัดเส้นเล็กโคราชครับอีกเมนูนึงเดี๋ยวจะลองเบิ่งอีกรอบหน้าครับ แต่พริกทำงานเลยนี่ สิบเอ็ดซอส จะบอกเลยจะมาก กุ้งกากหมู ต้มยำตรงนี้ไข่ต้ม เปิดผงน้ำเดี๋ยวมันจะขมครับผมระวัง สองห่อกินเบิดบนนี้ เกิน ทีเด็ดนะครับผมหมูสับ หมูสับเน้นๆ หมึกด้วย แซ่บมากครับผม สองห่อกินบ่เบิดครับบอกเลย โอ้โห ได้เยอะมากครับผม แล้วก็รอบนี้เครื่องผมจัดเต็มๆเลย ลูกชิ้นนี่แซ่บที่สุดเลยลูกชิ้นปลาของเขาครับ เน้นแต่กุ้งครับผม สองห่อกินบ่เบิดนะครับผม เยอะมาก ห่อละยี่สิบห้าบาท คนบ่มักปรุงเลยครับผม แซ่บเลย น้ำซอสเข้มข้น จบ เปิดแต่บักนาวเลยครับผมจบเลยผมบอกเลย ส่งถ่ายครับกินบ่เบิดสองห่อ แซ่บมากเสียงรอบนี้เฮ็ดพอดีเลย แต่รุนแรงหน่อยครับผม เจ้าแห่งโคราชตาเลยพี่โมด เจ้าแดงแห่งโคราชครับผม ห่อยี่สิบห้าบาทแซ่บมาก สำหรับ Luk Esan เนี่ย กินได้ตลอดเลยจริงๆผมไม่เบื่อครับซ้ำมาม่าเลยจริงๆพกไปใช้ก็ได้ เยี่ยมมาก ไปเลยครับ